สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Teacher Ben นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว เรามาทบทวนความรู้กันดีกว่าค่ะ อัลกอริทึมและการแก้ปัญหาอย่างง่าย หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหาและการใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหากันไปแล้วนะคะ ในวันนี้ Teacher จะนำเสนอการแก้ปัญหาอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือเกมการแก้ปัญหาค่ะ เรื่องเกมการแก้ปัญหา เกมการแก้ปัญหา นักเรียนเคยเล่นเกมการแก้ปัญหาอะไรกันบ้างคะ ในวันนี้เกมการแก้ปัญหาที่ Teacher จะมานำเสนอและให้เด็กๆได้ลองเล่นกันก็คือเกมบันไดงูค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเกมบันไดงูคืออะไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันค่ะ เกมบันไดงูเป็นเกมกระดานชนิดหนึ่ง ซึ่งจะมีผู้เล่นเกมตั้งแต่สองคนขึ้นไป ลักษณะของตารางจะแบ่งออกเป็นช่องๆนะคะ และมีตัวเลขกำกับ มีงูและบันไดพาดไปมา ลักษณะของกระดานอาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบค่ะ อุปกรณ์การเล่น หนึ่ง แผ่นตารางเกมบันไดงู สอง ลูกเต๋า สาม ตัวเดิน วิธีการเล่น หนึ่ง ตกลงกันระหว่างผู้เล่นว่าใครจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อน สอง ผู้เล่นคนแรกทอดลูกเต๋า ถ้าออกแต้มใดให้เดินไปยังหมายเลขนั้น สาม สลับกันเล่นกับผู้เล่นคนต่อไป สี่ ถ้าเดินไปหยุดที่ช่องบันไดพอดีที่จะได้เดินขึ้นไปด้านบน ห้า ถ้าเดินไปหยุดช่องที่มีงูต้องลงจากปากงูไปยังหางงู หก การเดินครั้งต่อไปนับจำนวนช่องเดินตามแต้มของลูกเต๋าที่ทอดได้ เจ็ด ผู้เล่นคนใดถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะ หลังจากที่เราได้รู้ว่าเกมบันไดงูคืออะไร ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง และมีวิธีการเล่นยังไง ต่อไปเรามาพิจารณาเงื่อนไขในการเดินของเกมบันไดงูกันนะคะ ถ้าพิจารณาการเดินของเกมบันไดงู จะพบว่าการเดินจะต้องพิจารณาตามเงื่อนไขที่เกมกำหนด ซึ่งสามารถเขียนเป็นผังงานได้ดังนี้ เริ่มต้น เมื่อทอดลูกเต๋าแล้วเดินไปยังหมายเลขนั้น เมื่อเดินพบบันไดจะสามารถขึ้นไปบนชั้นสุดของบันไดได้ แต่เมื่อเดินไปพบปากงู จะต้องลงอย่าง ซึ่งเกมบันไดงูแต่ละเกมนั้น การเล่นอาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบเกม เกมบางเกมอาจมีเงื่อนไขอื่นๆ เขียนไว้ในช่องที่กำหนดด้วย และบางเกมอาจใช้ภาพหรือเงื่อนไขอื่นแทนงูและบันไดดังตัวอย่างต่อไปนี้ อย่างเช่นในตัวอย่างจะมีการใช้บันได สไลเดอร์ เนื่องจากว่าถ้าขึ้นบันไดก็จะได้ขึ้นไปด้านบน แต่เมื่อเจอสไลเดอร์ก็อาจจะต้องเลื่อนลงมาด้านล่าง เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนจะเล่นเกมการแก้ปัญหาอะไรก็ตาม เราจะต้องอ่านวิธีการเล่นและเงื่อนไขของเกมให้ดี เพื่อที่เราจะได้สามารถทำตามเงื่อนไข และสามารถแก้ไขปัญหาเกม ไปจนถึงจุดสิ้นสุดได้ เกม Tetris เกม Tetris เป็นเกมที่มีรูปสี่เหลี่ยมจำนวน สี่ ชิ้น ประกอบกันเป็นรูปต่างๆ และมีการสร้างเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผู้เล่นจะต้องบังคับให้ตัวต่อที่ตกลงมาประกอบกันเป็นพื้นที่ให้เต็ม ซึ่งตัวต่อแต่ละตัวสามารถหมุนไปในตำแหน่งที่ต้องการได้ ดังภาพตัวอย่างที่ teacher กำหนดมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ซึ่งวิธีการเล่นเด็กๆจะต้องบังคับตัวต่อแต่ละตัวที่หล่นลงมา เติมเต็มในพื้นที่ด้านล่างให้เต็ม ซึ่งการลงมาของตัวต่อจะเป็นแบบสุ่มที่จะมีการสลับรูปร่างที่ประกอบกันให้มีความแตกต่างกัน ซึ่งถือเป็นการฝึกกระบวนการคิดให้เด็กๆคิดว่าจะสามารถนำตัวต่อที่หล่นลงมาในรูปแบบต่างๆนั้น ประกอบกับพื้นที่ด้านล่างให้เต็มได้อย่างไร นักเรียนจะต้องมีการคิดและวางแผนให้ดีถึงจะสามารถเติมเต็มพื้นที่ด้านล่างได้ค่ะ เกม โอ เอ็กซ์ เกม โอ เอ็กซ์ เป็นเกมที่เล่นสองคน ออกแบบเป็นช่องตารางกว้าง สาม ช่อง ยาว สาม ช่อง แล้วให้ผู้เล่นผลัดกันเขียนเครื่องหมาย O หรือ X ลงในตาราง อุปกรณ์การเล่น หนึ่ง กระดาษสำหรับเขียนเป็นตาราง สามคูณสาม ช่อง สอง ปากกา วิธีการเล่น หนึ่ง ตกลงกันว่าใครเป็นคนเล่นก่อน สอง ผู้เล่นคนแรกเขียนเครื่องหมาย O หรือ X ลงในตาราง สาม ผู้เล่นคนต่อไปเขียนเครื่องหมายตรงข้ามลงในตาราง สี่ ผู้เล่นผลัดกันเขียนเครื่องหมายของตัวเองลงไป ห้า เครื่องหมายใดเรียงต่อกันเป็นแนวเส้นตรงหรือแนวทแยงจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้นการเล่นเกม โอ เอ็กซ์ นี้เด็กๆทุกคนจะต้องมีการวางแผนว่าจะทำอย่างไรถึงจะสามารถชนะฝ่ายตรงข้ามได้ หรือจะมีวิธีการขัดขวางฝ่ายตรงข้ามอย่างไร เพื่อไม่ให้สามารถชนะเราได้นั่นเองนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม สนุกกับเกมแก้ปัญหา หนึ่ง การเล่นเกมบันไดงูมีเงื่อนไขใดบ้างที่จะทำให้การเล่นไม่จบเกม สอง จากเกมเททริสดังภาพ นักเรียนวาดชิ้นส่วนตัวต่ออีกสี่ตัวที่สามารถทำให้เป็นพื้นที่ปิดได้มากที่สุด สาม นักเรียนชวนเพื่อนเล่นเกม โอ เอ็กซ์ โดยผลัดกันเล่นเป็นคนแรกแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง การเล่นแต่ละครั้งจนมีฝ่ายชนะต้องเขียนครบทุกช่องหรือไม่ สอง นักเรียนมีวิธีการคิดอย่างไรที่จะเล่นให้ชนะ แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประมวลผลตัวชี้วัด หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง อัลกอริทึมและการแก้ปัญหาอย่างง่าย ข้อ หนึ่ง ข้อใดคือการแก้ปัญหา ตอบ ข้อ สาม หาวิธีเดินทางไปโรงเรียน เพราะการหาวิธีเดินทางไปโรงเรียนโดยเลือกวิธีที่ดีที่สุดเพื่อเดินทางไปโรงเรียน แต่ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สี่ เป็นปัญหาหรือสาเหตุ ดังนั้นข้อ สาม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ สอง การแก้ปัญหาที่ถูกวิธีควรนำหลักคิดใดเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ตอบ ข้อ สี่ ใช้เหตุผลในการหาคำตอบ เพราะทำให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนและแก้ปัญหาได้ถูกต้อง ดังนั้นข้อ สี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ สาม ข้อใดเป็นการให้เหตุผลในการแก้ปัญหา ตอบ ข้อ สี่ ถ้าฝนตกจะนำร่มไปโรงเรียน เพราะการนำร่มไปโรงเรียนเมื่อฝนตกเป็นการให้เหตุผล ดังนั้นข้อ สี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ สี่ ถ้ามีตัวเลขเรียงลำดับต่อไปนี้ นักเรียนคิดว่าตัวเลขที่หายไปคือเลขใด ตอบ ข้อ สอง สามสิบหก เพราะเป็นการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสี่ จึงทำให้ตัวเลขที่หายไปคือ สามสิบหก ดังนั้นข้อ สอง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ ห้า พิจารณาภาพต่อไปนี้ ภาพที่สี่ควรเป็นภาพใด ตอบ ข้อ สอง สามเหลี่ยม เพราะเป็นการลบจำนวนมุมทีละหนึ่งมุม จึงทำให้ภาพที่สี่เป็นภาพสามเหลี่ยม ดังนั้นข้อ สอง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ หก ข้อใดกล่าวถึงอัลกอริทึมได้ถูกต้อง ตอบ ข้อ สี่ การถ่ายทอดความคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เพราะอัลกอริทึมเป็นการถ่ายทอดความคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน โดยการอธิบาย วาดภาพ หรือใช้สัญลักษณ์ ดังนั้นข้อที่ สี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ เจ็ด เพราะเหตุใดจึงต้องเขียนอัลกอริทึม ตอบ ข้อ สี่ เพื่อให้เห็นแนวทางการแก้ปัญหา เพราะการเขียนเป็นอัลกอริทึมทำให้เห็นแนวทางการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ดังนั้นข้อ สี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ แปด จากภาพสัญลักษณ์นี้ใช้ในลักษณะใด ตอบ ข้อ สาม ตัดสินใจตามเงื่อนไข เพราะสัญลักษณ์ดังกล่าวใช้ในลักษณะตัดสินใจตามเงื่อนไข โดยแบ่งออกเป็นสองทางคือ จริงกับเท็จ ดังนั้นข้อ สาม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ เก้า ข้อใดไม่ใช่ตัวต่อของเกมเททริส ตอบ ข้อ สี่ เพราะมีจำนวนชิ้นส่วนที่ประกอบกันเกิน สี่ ชิ้น ดังนั้นข้อ สี่ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ สิบ เกม โอ เอ็กซ์ ฝึกการคิดด้านใด ตอบ ข้อ สาม การคาดการณ์ผลลัพธ์ เพราะเกม โอ เอ็กซ์ ฝึกการคิดด้านการคาดการณ์ผลลัพธ์ ดังนั้นข้อ สาม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เกมเพื่อการแก้ปัญหาและการทำแบบทดสอบในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ